ในแต่ละจังหวัดของประเทศไทย เรื่องเล่าลี้ลับที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนั้น มีมากมายเสียจนยากจะนับได้ถ้วน บางเรื่องก็เป็นเพียงนิทานปรัมปราไว้สอนใจ แต่หลายเรื่องกลับเป็นคำเตือนที่คนเฒ่าคนแก่ใช้บอกลูกหลาน ให้ระมัดระวังสถานที่บางแห่ง หรือหลีกเลี่ยงเส้นทางบางเส้น ที่เชื่อกันว่ามีอาถรรพ์ซ่อนอยู่ และวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ ดินแดนแห่งขุนเขาและป่าไม้ ที่ยังคงรักษาความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ และความเชื่อดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ถนนที่ว่านี้ไม่ได้มีป้ายห้ามเข้าชัดเจน ไม่ได้มีรั้วกั้นสูงเสียดฟ้า แต่เสียงกระซิบจากบรรพบุรุษที่เล่าขานกันมาปากต่อปากนั้น กลับศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่ากฎหมายใดๆ นั่นคือ ทางผีตากผ้า ถนนที่ใครหลายคนบอกว่า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าผ่านเลยเป็นดีที่สุด ชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง แม้จะมีความเจริญทางเศรษฐกิจอยู่บ้าง แต่ในพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะเขตที่ติดกับอุทยานแห่งชาติต่างๆ อย่างอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม หรืออุทยานแห่งชาติไทรทอง สภาพภูมิประเทศยังคงเป็นป่าเขาสลับซับซ้อน มีถ้ำหินปูน มอหินขนาดใหญ่ และแหล่งน้ำตกที่สวยงามมากมาย ความอุดมสมบูรณ์นี้เองที่ทำให้พื้นที่เหล่านี้ยังคงมีเรื่องราวเก่าแก่ และความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณสิงสถิตอยู่มากมาย เรื่องราวของทางผีตากผ้านี้ ได้ยินมาจากคุณลุงคำผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ปลายสุดของถนนลาดยางมะตอย เส้นทางที่กำลังจะนำเราเข้าสู่ใจกลางป่าลึก คุณลุงเล่าว่าถนนเส้นนี้จริงๆ แล้วเป็นทางลูกรังเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสงคราม เพื่อใช้ลำเลียงเสบียงและกำลังพล แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ถนนสายนี้ก็ถูกทิ้งร้าง และกลายเป็นเพียงเส้นทางสัญจรของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเท่านั้น ถนนเส้นนี้มันไม่ใช่ถนนธรรมดาหรอกนะพ่อหนุ่ม ลุงคำเอ่ยเสียงแหบพร่า ดวงตาที่พร่ามัวจากการมองโลกมานานนับ 70 ปี ฉายแววครุ่นคิด มันมีประวัติเก่าแก่กว่าที่พวกเราคิดนัก สมัยก่อนพวกทหารญี่ปุ่น ทหารไทย ทหารฝรั่งเขาไปสู้รบกันแถวนี้แหละ คนตายเยอะแยะ ตายทั้งคนทั้งสัตว์ เลือดท่วมแผ่นดิน ลุงคำเล่าต่อว่า หลังจากสงครามสงบลง ชาวบ้านมักจะเห็นปรากฏการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หรือช่วงพลบค่ำที่แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า หมอกหนาทึบมักจะลงจัดผิดปกติ และเมื่อหมอกนั้นเคลื่อนผ่านไป ผู้คนที่เคยผ่านไปมา มักจะเห็นเงาร่างคล้ายคนยืนตากผ้าอยู่ริมถนนบ้าง เห็นเป็นกลุ่มก้อนสีขาวลอยอ้อยอิ่งบ้าง บ้างก็ว่าเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างเหมือนเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ตามกิ่งไม้ข้างทาง แต่เมื่อเข้าไปใกล้กลับไม่พบสิ่งใดเลย เขาเรียกกันว่าผีตากผ้า เพราะมันดูเหมือนมีคนเอาเสื้อผ้ามาตาก แต่ที่จริงมันคือวิญญาณสัมภเวสีของคนที่ตายตรงนั้นแหละพ่อหนุ่ม ลุงคำเน้นย้ำ พวกเขายังวนเวียนอยู่ตรงนั้น ยังหาทางไปเกิดไม่ได้ เพราะตายแบบไม่เป็นธรรม บ้างก็ตายกลางป่าโดยไม่มีใครเจอ บ้างก็ตายเพราะความโหดร้ายของสงคราม เรื่องราวของทางผีตากผ้าแพร่หลายออกไป ผู้คนส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะไม่ผ่านถนนเส้นนี้ในช่วงเวลาที่ลุงคำกล่าวถึง หรือถ้าจำเป็นต้องผ่านก็จะทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอขมา หรือไม่ก็รีบขับผ่านไปเลยโดยไม่จอดแวะพักที่ใดเลย จนกระทั่งเรื่องนี้ไปถึงหูของกลุ่มนักสำรวจและผู้ชื่นชอบเรื่องลี้ลับกลุ่มหนึ่งจากกรุงเทพ ที่เรียกตัวเองว่า ทีมตามล่าอาถรรพ์ ทีมนี้ประกอบด้วยชายหนุ่ม3คนคือ โอม ต้น และพีท พวกเขาเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย มีความสนใจร่วมกันคือ การออกเดินทางไปสำรวจสถานที่ลี้ลับทั่วประเทศไทย เพื่อพิสูจน์หรือเก็บเรื่องราวมาเล่าต่อ โอมเป็นหัวหน้าทีม มีความกล้าหาญและเป็นคนตัดสินใจ พีทเป็นช่างภาพและผู้บันทึกภาพมืออาชีพ ส่วนต้นเป็นผู้หาข้อมูลและวิเคราะห์สถานการณ์ เขาค่อนข้างระมัดระวังและเชื่อเรื่องลี้ลับมากกว่าอีก2คน เฮ้ย โอม ได้เรื่องมาแล้วเว้ย ทางผีตากผ้าที่ชัยภูมิ ต้นพูดเสียงตื่นเต้นผ่านโทรศัพท์ ลุงคำแกเล่ารายละเอียดมาให้ฟังอย่างละเอียดยิบเลยแก บอกว่ามีคนเคยเจอจังๆมาแล้วนะเว้ย ตอนเช้ามืดนี่แหละ หมอกลงจัดๆ เห็นเงาคนยืนตากผ้าเต็มไปหมดเลย โอมหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ โถ่เอ้ย ต้น แกก็เชื่อคนง่ายไป เรื่องเล่าปรัมปราทั้งนั้นแหละ ป่าลึกๆหมอกลงมันก็เป็นเรื่องปกติ ใครๆก็จินตนาการไปได้ แต่ที่นี่มันมีอะไรมากกว่านั้นนะโอม ลุงแกบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของมิติเวลาที่บิดเบี้ยวด้วยนะเว้ย บางคนเข้าไปและออกมาไม่ได้ บางคนกลับออกมาแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยก็มี
แต่โอมและพีทก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อ พวกเขามองว่านี่คือโอกาสดีที่จะได้ไปเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าที่สวยงามของป่า และพิสูจน์เรื่องเล่าเหล่านั้นด้วยตาตัวเอง เอาน่ะต้น ไม่ลองไม่รู้ เราไปดูด้วยตาเราเองนี่แหละ โอมตัดสินใจ พีทเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม พรุ่งนี้เราออกเดินทางแต่เช้า การเดินทางจากกรุงเทพสู่ชัยภูมิใช้เวลาหลายชั่วโมง กว่าจะไปถึงหมู่บ้านของลุงคำก็เป็นเวลาบ่ายคล้อยแล้ว พวกเขาจอดรถเพื่อลงไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อประจำหมู่บ้านตามคำแนะนำของลุงคำ และแน่นอนว่าไม่ลืมที่จะไปทักทายลุงคำอีกครั้ง พวกเอ็งจะไปจริง ๆ เหรอพ่อหนุ่ม ลุงคำถามด้วยแววตาเป็นห่วง ลุงเตือนแล้วนะ ถ้าอยากเจอ ก็ขอให้เจอแบบเบาๆ อย่าให้เจอแบบหนักหนา สบายมากครับลุง เราแค่จะไปเก็บภาพธรรมชาติสวยๆหน่อย โอมตอบอย่างมั่นใจ พีทพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม เมื่อได้รับคำเตือนจากลุงคำ พวกเขาก็ขับรถต่อไปยังจุดเริ่มต้นของถนนผีตากผ้า มันเป็นถนนลูกรังแคบๆที่แยกจากถนนลาดยางมะตอยสายหลัก สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมหนาทึบ บรรยากาศเริ่มเงียบสงัดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อพวกเขาขับลึกเข้าไป โห ที่นี่มันเงียบจริงๆวะ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเลย ก็เป็นป่ามันก็ต้องเงียบอย่างนี้แหละ โอมตอบพลางหัวเราะเบาๆ แต่ในใจลึกๆก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ต้นไม้ดูสูงใหญ่กว่าปกติ แสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมา ก็ดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับความทึบของป่า พวกเขาขับรถไปตามถนนลูกรังที่คดเคี้ยวประมาณเกือบ 10 กิโลเมตร มองหามุมเหมาะๆสำหรับการกางเต็นท์เพื่อค้างคืน และรอเก็บภาพในยามเช้าตรู่ที่จะเป็นเวลาที่หมอกลงจัดที่สุด โอมพบพื้นที่โล่งเล็กๆ ริมลำธารจึงตัดสินใจจอดรถและเริ่มกางเต็นท์ พีทรีบหยิบกล้องออกมาถ่ายภาพรอบๆ ส่วนต้นก็เตรียมอาหารเย็นง่ายๆ ตลอดคืนนั้นไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น นอกเสียจากเสียงจักจั่นที่ร้องระงม และเสียงน้ำในลำธารที่ไหลเอื่อยๆ แต่ใกล้รุ่งสาง อากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว หมอกสีขาวขุ่นหนาทึบเริ่มก่อตัวขึ้นจากพื้นดิน และลอยปกคลุมไปทั่วบริเวณ จนมองเห็นอะไรได้ไม่ชัดนัก เอาละ ได้เวลาแล้ว โอมปลุกพีทกับต้น พีทรีบคว้ากล้องไปติดตั้งบนขาตั้งกล้อง ส่วนโอมก็ถือกล้องวิดีโอเตรียมพร้อม ต้นเดินตามหลังมาด้วยสีหน้ากังวล พวกเขาสามคนเดินเข้าไปในความมืดสลัวและม่านหมอกหนาทึบของถนนเส้นนั้น แสงไฟฉายส่องได้เพียงระยะใกล้ และดูเหมือนจะถูกความหนาแน่นของหมอกกลืนกินไปเสียหมด อุณหภูมิโดยรอบลดต่ำลงจนสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในกระดูก โอม แกเห็นอะไรนั่นไหมต้น กระซิบเสียงแผ่วพลางชี้ไปยังจุดหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักในม่านหมอก ทุกคนหยุดชะงัก สายตาจับจ้องไปยังทิศทางที่ต้นชี้ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เลือดในกายของพวกเขาเย็นวาบ ท่ามกลางความหนาแน่นของหมอกสีขาวขุ่น มีเงาร่างตะคุ่มตะคุ่มรูปร่างเหมือนเสื้อผ้าสีขาวซีดจำนวนมาก แขวนอยู่ตามกิ่งไม้ข้างทาง ราวกับมีใครเอามาตากไว้จริง ๆ บางเงาก็ดูเหมือนผ้าขาวผืนยาวที่ปลิวไสวไปตามลมที่ไม่มีอยู่จริง บางเงาก็ดูคล้ายชุดเสื้อผ้าที่ยังคงรักษารูปร่างของคนสวมใส่อยู่ แม้จะอยู่ในสภาพที่เปื่อยยุ่ยและขาดวิ่น นี่มันอะไรกันเนี่ยพีท พีทพึมพำ ใบหน้าซีดเผลิด เขาเงยหน้ามองไปยังท้องฟ้าที่ควรจะเริ่มมีแสงสว่าง แต่กลับถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบจนแทบมองเห็นอะไรไม่ชัดเลย โอมพยายามตั้งสติ เขายกกล้องวิดีโอขึ้นเพื่อบันทึกภาพ แต่เมื่อมองผ่านเลนส์ ภาพที่เห็นกลับเป็นเพียงหมอกสีขาวโพลน ไม่มีเงาตะคุ่มตะคุ่มเหล่านั้นปรากฏอยู่ในจอเลยแม้แต่น้อย มันไม่อยู่ในกล้องอะโอม โอมพูดเสียงสั่น ในกล้องมันเห็นอะไรเลย ทันใดนั้น เสียงลมกระโชกแรงที่ไม่รู้มาจากทิศทางใดก็พัดเข้ามาอย่างรุนแรง พัดพาเอาไอหมอกให้เคลื่อนไหว เสียงเสียดสีของกิ่งไม้แห้งที่ถูกลมพัดดังอึงอนเหมือนเสียงกระซิบกระซาบที่มาจากรอบทิศทาง และในชั่วพริบตาที่หมอกบางลง โอม สาบานได้ว่าเขาเห็นเงาของใบหน้าซีดเสียว ใบหน้าที่ปราศจากดวงตากำลังจ้องมองมาที่พวกเขาจากด้านหลังของผีผ้าตัวหนึ่ง ผีผ้านับร้อยผืนที่อยู่ร่ายรอบเริ่มขยับไหว ราวกับถูกปลุกให้ตื่น เสียงกรอบแกรบของผ้าที่เสียดสีกันฟังดูเหมือนเสียงกระดูกที่เสียดสีกันเอง ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาจากทุกทิศทางหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะหายใจไม่ออก วิ่ง วิ่งเดี๋ยวนี้ ต้นตะโกนเสียงลั่น เขาเป็นคนแรกที่เริ่มหันหลังวิ่ง โดยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว
ทั้งสามคนวิ่งหน้าตั้งกลับไปยังจุดที่กางเต็นท์ไว้ โดยไม่หันกลับไปมองข้างหลังเลยแม้แต่น้อย เสียงเท้ากระทบพื้นดินดังหนักหน่วง แข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นระรัวในอก ลมหายใจหอบถี่จนเจ็บปอด แต่ความกลัวนั้นรุนแรงยิ่งกว่าความเจ็บปวดใดๆ พวกเขาพุ่งตรงไปที่รถ พีทกับต้นกระโดดขึ้นรถอย่างรวดเร็ว ส่วนโอมที่อยู่ท้ายสุดรีบสตาร์ทเครื่องยนต์ทันที แต่รถยนต์คู่ใจที่เคยพาท่องเที่ยวไปทุกหนแห่ง กลับไม่ยอมสตาร์ทติดง่ายเหมือนเคย เสียงเครื่องยนต์ดังแค่ แชะ แชะ สลับกับความเงียบงันที่น่าขนลุก หมอกหนาทึบเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้รถมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำแพงสีขาวที่กำลังโอบล้อมพวกเขาเอาไว้ ไม่นะทำไมไม่ติดวะ โอมพยายามอีกครั้ง มือที่จับพวงมาลัยสั่นเถิม โอม ดูนั่นสิ ต้นร้องลั่นพลางชี้ไปที่กระจกมองหลัง ในกระจกนั้นภาพของถนนลูกรังที่เคยเห็นกลับหายไป แทนที่ด้วยภาพของป่าทึบที่มองไม่เห็นแม้แต่เส้นทางเดิน และลึกเข้าไปในป่าทึบนั้น มีเงาร่างสีขาวซีดจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังลอยเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆ เงาเหล่านั้นไม่ใช่แค่ผ้าที่แขวนอยู่แล้วอีกต่อไป แต่มันคือรูปร่างของคนที่บิดเบี้ยว ตัวผอมเกร็ง ดวงตาโบกหลวงไร้แววตากำลังยื่นมือที่เหี่ยวน้นมาทางพวกเขา เสียงเคาะกระจกรถดังก๊อกก๊อกเบาๆ ที่ข้างประตูฝั่งโอม เขาหันขวับไปมอง เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างรถ ใบหน้าแหงนมองเข้ามา ดวงตาไร้แววของมันจ้องตรงมาที่โอม ไป ไปด้วย เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากเงาร่างนั้น โอมกรีดร้องสุดเสียง พยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง คราวนี้เครื่องยนต์กลับคำรามติดขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ โอมเหยียบคันเร่งมิด รถพุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจว่าข้างหน้าคืออะไร พวกเขานั่งตัวแข็งอยู่ในรถที่กำลังแล่นออกไปอย่างบ้าคลั่ง ท่ามกลางหมอกที่ยังคงปกคลุมหนาทึบ รอบตัวยังคงเห็นเงาตะคุ่มๆลอยวนเวียนอยู่ตามขอบทาง เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเสียงคนพูดคุยกันดังมาจากทุกทิศทาง ราวกับว่าพวกเขาหลุดเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยวิญญาณแห่งความตาย โชคดีที่ในที่สุด พวกเขาก็หลุดพ้นจากม่านหมอกหนาทึบนั้นออกมาได้ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาต้องถนนลาดยางมะตอยอย่างพวกเขาคุ้นเคยอีกครั้ง ราวกับว่าเมื่อครู่นี้เป็นเพียงแค่ฝันร้าย โอมจอดรถข้างทางทันที ทั้งสามคนทรุดตัวลงกับผืน หายใจหอบถี่ ใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว เราเจออะไรกันแน่วะเมื่อกี้ พีทถามเสียงสั่น ร่างกายยังคงสั่นเทาไม่หยุด โอมและต้นไม่ตอบ พวกเขานั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ พยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหัว ซึ่งมันช่างเลือนลางและไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริง แต่เมื่อพยายามจับต้องรายละเอียด กลับกลายเป็นความว่างเปล่า ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจกลับบ้านทันที โดยไม่พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นอีกเลย โอมพยายามจะดูวิดีโอที่บันทึกไว้ แต่ภาพที่ได้ก็เป็นเพียงภาพหมอกสีขาวโพลน ไม่มีเงาร่างหรือเหตุการณ์แปลกๆ ปรากฏอยู่ในกล้องเลยแม้แต่น้อย ส่วนรูปถ่ายของพีทก็เป็นเพียงรูปป่าที่มีหมอกลงหนาทึบเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้น พวกเขาไม่ได้ออกเดินทางไปตามล่าเรื่องลี้ลับอีกเลย ทุกคนกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในใจของพวกเขากลับมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น โอมไม่กล้าที่จะหัวเราะเยาะเรื่องความเชื่ออีกต่อไป พีทเลิกถ่ายภาพในเวลากลางคืน และต้นก็กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาสามคนรู้ดีคือคำเตือนของลุงคำนั้นไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา และทางผีตากผ้าในจังหวัด Chaiyaphum นั้น ไม่ใช่เพียงแค่ถนนลูกรังธรรมดา แต่มันคือเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย มิติที่ความเชื่อและสิ่งเร้นลับยังคงมีอยู่จริง และบางครั้งมันก็เลือกที่จะเปิดเผยตัวเองออกมาให้ผู้ที่ก้าวล่วงเข้าไปได้สัมผัสด้วยตาของตนเอง เรื่องราวของทางผีตากผ้า เป็นเครื่องย้ำเตือนใจเราทุกคนว่า ท่ามกลางความเจริญก้าวหน้าของโลกปัจจุบัน ยังมีสถานที่บางแห่งที่มนุษย์ควรให้ความเคารพ และไม่ควรลบหลู่ บางเส้นทางที่แม้จะดูเหมือนไร้พิษภัย แต่กลับซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือการหยั่งรู้ของวิทยาศาสตร์เอาไว้ การกระทำใด ๆ ที่ไม่เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือความเชื่อดั้งเดิมตามประสาคนท้องถิ่น อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่ไม่มีใครอยากจดจำ ดังนั้นแล้ว การรับฟังและให้เกียรติต่อภูมิปัญญาและความเชื่อของคนในท้องถิ่น จึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรตระหนักไว้เสมอ เพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาจมีอยู่จริง และมีอำนาจเหนือกว่าที่เราคิดมากนัก และในดินแดนอันกว้างใหญ่ของประเทศไทย ยังมีอีกหลายเรื่องราว หลายสถานที่ลี้ลับที่รอคอยการเปิดเผย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เราควรจดจำและส่งต่อกันไป